การฟ้องคดีต่อศาลปกครอง นอกจากการเดินทางมายื่นฟ้องคดีด้วยตนเองที่ศาลปกครอง หรือส่งคำฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนแล้ว ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลาให้แก่ผู้ประสงค์จะฟ้องคดี คือการยื่นฟ้องทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถยื่นฟ้องได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็สามารถยื่นฟ้องได้แล้วค่ะ การยื่นฟ้องทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์นั้นไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆ สาม ขั้นตอนคือ เตรียมคำฟ้อง ตรวจทาน และตัดสินใจ สำหรับผู้ประสงค์จะฟ้องคดีที่ได้เตรียมคำฟ้อง และเอกสารหลักฐานประกอบคำฟ้องเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าสู่ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ โดยเข้าใช้ระบบงานผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ที เอช จากนั้นคลิกที่ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ หรือเข้าสู่ระบบงานคดีปกครองโดยตรงทาง อี ลิทิเคชั่น ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ที เอช การเข้าสู่ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ ให้คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้หรือ username และรหัสผ่านหรือ password เมื่อทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะปรากฏขึ้นให้ผู้ใช้งานเลือกว่า จะยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น หรือศาลปกครองสูงสุด ซึ่งโดยปกติ ถ้าไม่ใช่คดีที่กฎหมายกำหนดให้ต้องยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดโดยตรง ผู้ฟ้องคดีจะต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองชั้นต้นก่อนค่ะ กรณีที่ต้องการยื่นฟ้องคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองชั้นต้น และเป็นการยื่นคำฟ้องใหม่ ให้คลิกเลือกที่ศาลปกครองชั้นต้น จากนั้นให้เลือกยื่นคำฟ้อง และเลือกยื่นคำฟ้องใหม่ หน้าจอจะปรากฏช่องให้เลือกว่า ผู้ใช้งานต้องการยื่นคำฟ้องในสถานะอะไร หากผู้ใช้งานเป็นผู้ฟ้องคดี ให้เลือกผู้ฟ้องคดีเอง หน้าจอจะปรากฏหน้าที่เป็นร่างคำฟ้องให้ผู้ใช้งาน โดยเริ่มจากการระบุข้อมูลเกี่ยวกับผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดี กรณีที่มีผู้ถูกฟ้องคดีหลายคน ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มผู้ถูกฟ้องคดีที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ จากนั้นผู้ใช้งานจะสามารถระบุรายละเอียดการกระทำและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องมาฟ้องคดีต่อศาลปกครอง และคำขอว่าต้องการให้ศาลมีคำพิพากษาหรือสั่งอย่างไร กรณีที่ผู้ใช้งานได้จัดเตรียมร่างคำฟ้องไว้แล้ว ก็สามารถอัปโหลดไฟล์คำฟ้องได้เลย โดยไม่ต้องกรอกรายละเอียดการกระทำที่เป็นเหตุแห่งการฟ้องคดี และคำขอของผู้ฟ้องคดี ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานไม่ต้องเสียเวลา และสามารถยื่นฟ้องได้อย่างรวดเร็ว การเสนอข้อมูลเอกสารต่างๆ สามารถทำการนำเข้าข้อมูลไฟล์ได้ สอง รูปแบบนะคะ คือรูปแบบ พี ดี เอฟ สแลช เอ หรือ JPEG และรูปแบบ Word ซึ่งผู้ใช้งานต้องอัปโหลดให้ครบทั้งสองรูปแบบค่ะ การเสนอเอกสารหลักฐานต่อศาลเพื่อประกอบคำฟ้อง ก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นไฟล์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ สแลช เอ หรือ JPEG เท่านั้น และขนาดของแต่ละไฟล์ต้องไม่เกิน สามสิบ เมกะไบต์ค่ะ ในส่วนท้ายของการเตรียมร่างคำฟ้อง กรณีที่ผู้ฟ้องคดีขอให้ศาลมีคำพิพากษา ให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้เงินหรือส่งมอบทรัพย์สิน ผู้ยื่นคำฟ้องจะต้องเลือกหัวข้อเป็นคดีมีทุนทรัพย์ ซึ่งต้องชำระค่าธรรมเนียมศาลในกรอบด้านล่าง พร้อมทั้งกรอกจำนวนทุนทรัพย์ที่ต้องการให้ชดใช้ ระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมศาลให้อัตโนมัติ แต่หากผู้ยื่นคำฟ้องต้องการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ก็ให้เลือกที่หัวข้อ เป็นคดีมีทุนทรัพย์ แต่ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล แต่หากเป็นคดีที่ไม่ได้ขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้เงินหรือส่งมอบทรัพย์สิน ให้เลือกที่หัวข้อ เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมศาล และคลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ เมื่อผู้ใช้งานได้เตรียมร่างคำฟ้องในระบบเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนตรวจทานและตัดสินใจค่ะ โดยระบบจะแสดงร่างคำฟ้องที่ท่านได้เตรียมไว้ พร้อมจำนวนไฟล์ที่อัปโหลด เพื่อให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบและเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนดีแล้ว ให้คลิกส่งคำฟ้อง เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการยื่นคำฟ้องโดยใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์แล้วค่ะ โดยกรณีที่ต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูล ให้คลิกที่ปุ่มก่อนหน้าค่ะ เมื่อผู้ใช้งานส่งคำฟ้องเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสอ้างอิง เพื่อเป็นหลักฐานการยื่นคำฟ้อง โดยระบบจะส่งรหัสให้ท่านทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานและติดตามคำฟ้อง ในระหว่างที่ยังไม่มีการออกหมายเลขคดีดำ ในคดีที่มีค่าธรรมเนียมศาล ผู้ฟ้องคดีสามารถเลือกที่ปุ่มชำระเงินค่าธรรมเนียมศาล ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ เพื่อเลือกช่องทางการชำระเงิน หรือจะดำเนินการภายหลังก็ได้ค่ะ กฎหมายให้ถือว่าวันที่นำข้อมูลเข้าสู่ระบบ เป็นวันส่งคำฟ้องต่อศาลปกครอง ในกรณีที่ยื่นคำฟ้องนอกเวลาทำการ ให้ถือว่าวันทำการแรกที่ศาลปกครองเปิดทำการปกติ เป็นวันที่ยื่นคำฟ้อง โดยให้ถือตามเวลาของระบบงานค่ะ